คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเสี่ยงเซียมซีกันนะครับว่าดวงผมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปเสี่ยงกันเลย
And ออก action
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับวัดแห่งนี้ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับวัดหงส์ทองสถานที่เบลได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ข้างในจะมีอะไรน่าสนใจนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
เอาชัดกว่านี้
เมื่อสักครู่นี้ข้างในจะมีอะไรน่าสนใจนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
โอเคลูก
ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมองยังไงก็ยิ่งกระชอก เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
และนี่ก็คือพูดไปเลย
และนี่ก็คือพระฤาษีนะครับ ซึ่ง อาจจะเคยเรียนตอนประถมนะครับ ที่เป็น
น้ำ พูดไล่ต่อไปนี่คือ หุ่นจำลองของอะไร
นี่คือหุ่นจำลองนะครับเราอาจจะเคยเรียนตอนในสมัยประถมนะครับของพระอภัยมณีนะครับ
ใช่
เข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับบรรยากาศแบบเย็นสบายดีมากครับปลอดโปร่งมากครับ เหมาะสำหรับการนั่งสมาธิมากนะครับ
เอ้ยอย่าไวอย่าไว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับว่าข้างในจะสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม
3 2 1ไป3 2 1
ท่านผู้ชมครับของฝากของขึ้นชื่อของที่นี่ที่เบลได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือปลาสลิดนั่นเองครับ
ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
ป้ายตีที่นี่นะป้ายหลุดอ่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด
นะครับ
นะครับ
เออ ลองพูดใหม่เอาตั้งแต่แรก
วันนี้เบลและรายการตะลอนพาเที่ยวขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอด
ครับคุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันวันนี้นะครับ เราก็ได้ถ่ายทำกันมาจนถึงตอนนี้เวลาเกือบประมาณ3 โมงเย็นแล้วนะครับ ช่วงนี้เราจะมาสอบถามถึงความรู้สึกของทั้งผู้จัดแล้วก็ พิธีกรของเราสำหรับวันนี้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปที่ผู้จัดก่อนเลย วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะแดดออกเดี๋ยวฝนตกแล้วแดดออกแต่ก็ได้ความรู้ใหม่ๆและประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
อย่าจับอย่าจับ ครับและเรือก็สตาร์ทแล้วครับสำหรับ พิธีกรแหละครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างมีปัญหาอะไรไหมหรืออะไร
ก็รู้สึกสนุกมากครับเป็นประสบการณ์ครับเล็กๆน้อยๆครับครับ ก็ขอบคุณผู้จัดแล้วก็ขอบคุณพี่น้อยด้วยครับที่ให้โอกาสครับเป็นพิธีกรฝึกหัดครับ
ฝากผลงาน
ค่ะก็ฝากผลงานให้ติดตามชมกันได้นะคะสวัสดีค่ะ
ฝากผลงาน
ครับผมก็ เป็นครั้งแรกของเบลนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับรายการแบกเสลี่ยงครับ
ไม่ใช่รายการตลอดพาเที่ยว
อ๋อ รายการตะลอนพาเที่ยว
แต่ตัว
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมานะครับ วันนี้ผมสมพงษ์บัวแก้วและทีมงานทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดี
เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็คแล้วทิ้งเลย baby.